สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเวสต์แฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามลอนดอนสเตเดียม
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเวสต์แฮม ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบเก้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ห้า ประตู เสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านเวสต์แฮมจะกลับมาใช้งานโตมัส ซูเซก กองกลางตัวหลักที่พ้นโทษแบน เข้ากับว่าเต้าถิ่นไม่เหลือแข้งเดี้ยง หรือติดแบนค้างสต็อกแม้แต่รายเดียว เตรียมส่งชุดที่ดีที่สุดลงสนาม พร้อมวาง จาร์ลอตโบเวน ลูคัส ปาเกตากับ ครีเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล เป็นสามประสานกลางรุกด้านหลัง นิคลาส ฟูคูกองหน้าตัวเป้า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบหก ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตู เสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดต้องสังเวย อันโตนี มีลัมโบ แนวรุกชาวดัตช์ที่เจ็บระหว่างรับใช้ชาติต้องพักยาวทั้งฤดูกาล รวมถึงกุสตาโว นูเนส และพาริส มากูมา ซึ่งกอดโคเดียงอยู่เดิม นอกนั้นพร้อมประจำการเตรียมวางหมากโดยมี อีกอร์ทิอาโก ยืนหน้าเป้าขนาบด้วย เมเกล ดัมสการ์ดกับเควิน ชาเดอร์ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เวสต์แฮมจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดย มัส เออร์มันเซน อารอน วานบิสซากา คอนสแตนตินอส มาฟรูปานอส แม็กซิมิเลียน คิวแมน เอลฮาชี มาลิก ดิยูฟ ซุนกูตู มากาซา มาเตอุส เฟร์นันเดส จาร์ลอตโบเวน ลูคัส ปาเกตา คริเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล นิคลาส ฟรูคุย เบรนท์ฟอร์ดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย เควิมิฟ เคเลเฮอร์ มิชาเอล คาโยเด นาธาน คอลลินส์ เซฟ วานเดนเบิร์ก อารอน ฮิกกี้ จอร์แดน แฮนเดอร์สัน เกกอร์ ยาโมลิอุก ดังโก อูอัตตาลา มิเกล ดัมสการ์ด เควิน ชาเดอร์ อีกอร์ ทีอาโก ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมากว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านเวสต์แฮมชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ แปด ประตู เสีย แปด ประตู เวสต์แฮมฟอร์มแผ่วต่อเนื่องหลังจากแพ้ถึง สาม จาก สี่ เกมหลัง ซ้ำร้ายมีจุดอ่อนในบ้านด้วยการเจ๊งชัย สาม นัดรวด เสียรวม สิบ ลูก ยิงได้แค่ตุงเดียว ส่วนเบรนท์ฟอร์ดช่วงหลังก็พลาดท่าถึง สอง ใน สาม แมตช์ล่าสุดในลีก เช่นเดียวกับมาตรฐานนอกรังที่ย่ำแย่ แพ้ สาม ทิปรวดเช่นกัน แถมแพ้กับคู่แข่งกลางกับท้ายตารางทั้งหมด ฉะนั้นมาเจอเวสต์แฮมที่เก็บกด บวกกับต้องการปลดล็อกคว้า สาม คะแนนในบ้าน โมเมนตัมจึงเข้าทางขุนหอกมากกว่า เปอร์เซ็นต์ที่เวสต์แฮมจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เบรนท์ฟอร์ดจะชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเวสต์แฮมเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ
เรามาต่อกันในคู่ที่ สอง กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการลาลิก้าสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอาลาเบส เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบาเลนเซีย คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรง ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอเดเมดิซอรัสซา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาลาเบส ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ สิบ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตู เสีย หก ประตู วันนี้ทางด้านอาลาเบส พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งาน มาริอาโน ดิอาส แข้งแดนหน้าที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนผู้เล่นแกนหลักส่วนใหญ่ยังอยู่กันพร้อมหน้า ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรุกจะวางคาร์ลอส บิเซนเต้ คอนกูริดี และกาเลส อาเลนาคอยขึ้นเกมรุก และส่งโตนี่ มาติเนส เป็นกองหน้าตัวเป้า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาเลนเซียกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตู เสีย สิบสอง ประตู วันนี้ทางด้านบาเลนเซีย พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งาน มุกตาดียาคาบี แข้งแนวรับกับลากี้ รามาซานี กองกลางที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง แดนกลางมีแกนหลักอย่างคาบี้เกลรา กับเปเปลู เป็นตัวชูโรง โดยมีคู่กองหน้าอย่างอูโกดูโร กับอาเนาดานจูมาลงลุ้นสกอร์ร่วมกัน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อาลาเบสจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย อันโตนิโอ ซิเบรา จอห์นนี่ ออตโต นาฮูเอล เตนายา ฟาคันโด กาเซส วิกเตอร์ ปาราดา อันโดนี บังโก ปาโบล อิบันเยส คอนกูริดี กาเลส อาเลรา โตนี่ มาติเนส บาเลนเซียจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทีมโดย จูเลน อากิเรซาบาลา ดิมิทรี ฟูกิเย เซซาตาเรกา โกเปเต้ เชซุส บาสเกส ลุยส์ บิโรคา เปเปลู คาบี้เกรา ดิเอโก โลเปส อาเนาดันจูมา อูโก ดูโร ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านอาลาเบส ชนะ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ห้า ประตู เสีย หนึ่ง ประตู อาลาเบสมีช่วงหลุดฟอร์มจากการไร้ชัยมา สาม เกมติด ทว่าเกมล่าสุดพวกเขาคืนฟอร์มได้เป็นที่เรียบร้อย จากการเอาชนะเอลเช่ สามต่อหนึ่ง ก่อนจะได้เล่นในบ้านต่อเนื่องอีกนัด มองคู่แข่งอย่างบาเลนเซีย ต้องยอมรับว่าผู้มาเยือนยังต้องดิ้นรนกับการยกระดับการเล่น หลังไม่ชนะใครมา สาม เกมรวด แถมตลอด สอง เกมหลังยังเป็นการหลุดแพ้มาทั้งสิ้น มองเกมนอกบ้านทางบาเลนเซีย หนักไปทางแพ้มาตลอด สาม จาก สี่ เกมหลัง เปอร์เซ็นต์ที่อาลาเบสจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่บาเลนเซียจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอาลาเบสเปิดบ้านชนะบาเลนเซียไปด้วยประตู สองต่อหนึ่ง
เรามาต่อกันในคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการเกาโชเซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่าง เครโมเนเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอูดิเนเซ่ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิโอจิโอวานนีซินี เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน เครโมเนเซ่ ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สาม นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ห้า ประตู เสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านเครโมเนเซ่ภายใต้การทำทีมของกุนซือ ดาวิเด นิโคล่า ผลงานช่วงหลังย่ำแย่ไม่ชนะมา สี่ นัดติดต่อกัน ส่วนความพร้อมนั้นมีข่าวดี เพราะในช่วงพักเบรกทีมชาติ ผู้รักษาประตูมือหนึ่ง เอมิล ออเดโร และแข้งตัวยืมอย่างฟิลิปโป แต่รัชชาโน กลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้ว ทำให้ตัวเจ็บเหลือแค่มิเคเล่ คอลโลโคโล กับฟาริส มุมบัญญาเท่านั้น ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สาม ห้า สอง แดนกลางจะวางอัลเบโต กราซี วาเรน บองโด และยารีวันเดปูเต้ คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างฟรังโก วาสเกส และเจมี่ วาร์ดี้ จับคู่ล่าสกอร์ร่วมกัน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนอูดิเนเซ่กันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตู เสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านอูดิเนเซ่ของกุนซือคอสตารุนยาอิช ผลงานย่ำแย่ไม่ชนะมา สาม นัดติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้จะได้มาดูก้าโอโคเย่ผู้รักษาประตูที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้แล้ว แต่ไม่มั่นใจว่าจะลงเฝ้าเสาในเกมนี้เลยหรือไม่ นอกจากนี้ยังได้อดัมบุกซ่ากองหน้าชาวโปแลนด์หายเจ็บกลับมาแล้ว เช่นเดียวกับ อี เค บราโวกลับมาจากรับใช้ทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบ ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดียวกัน ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สาม ห้า สอง แดนกลางจะวางยาคุปปิโตรอฟสกี้ เยสเปอร์คาสตรอม และอาตัวอัตตา คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างนิโคโลซานิโอโล และคีแนนเดวิส ลงบู๊ร่วมกันในเกมนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เครโมเนเซ่จะมาในระบบ สาม ห้า สอง นำทีมโดย เอมิล ออเดโร เฟเดริโก เชคคารินี เฟเดริโก บัสชิรอนโต มาเทโอ บิอันเชตติ อเลซิโอ แซบิน อัลเบโต กราซี วาเรน บองโด ยารี วันเดปูเต้ จูเซปเป้ เปเซล่า ฟรังโก วัสเกส เจมี่ วาร์ดี อูดิเนเซ่จะมาในระบบ สาม ห้า สอง นำทีมโดย มาดูก้า โอโคเย ซาบาโก กลิชิตเซ คริสเตียน คาบาเซเล่ อูมาโซเลต อเลสซานโดร ซานโนลี ยาคุป ปริโตรอฟสกี้ เยสเปอร์ คาสตรอม อาตัวอัตตา ฮัสซาน กามารา นิโคโล ซานิโอโล และคีแนน เดวิส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมา สาม นัด ผลคือ เจ้าบ้านเครโมเนเซ่ชนะ ศูนย์ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หนึ่ง ประตู เสีย หก ประตู
คู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันของสองทีมที่มีผลงานในช่วงหลังย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ เจ้าบ้านเครโมเนเซ่ไม่ชนะมาสี่นัดติดต่อกัน ขณะที่ทีมเยือนอูดิเนเซ่ไม่ชนะในลีกมา สาม นัดติดต่อกัน มองว่าทั้งสองทีมก็มีผลงานที่ย่ำแย่พอๆกัน เจ้าบ้านได้ผู้เล่นกลับมาช่วยทีมหลายคน เช่นเดียวกับทีมเยือนที่ได้แข้งเจ็บกลับมาช่วยทีมเหมือนกันทำให้ขุมกำลังของทั้งคู่แข็งแกร่งใกล้เคียงกัน เกมนี้จึงมองว่าน่าจะสู้กันอย่างสูสีแน่นอน และโอกาสจบเจ๊าก็มีสูงมากๆ เปอร์เซ็นต์ที่เครโมเนเซ่จะชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่อูดิเนเซ่จะชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า เครโมเนเซ่เปิดบ้านเสมออูดิเนเซ่ไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ